สบายดีทุกคนเมื่อนี้พ่อกับน้องไอ้์เศาวล่าอีกแล้วเนาะทุกคนเมื่อนี้พ่อน้องไอซไปเปาเซ่ทุกคนน้องไอซ์ก็ได้บอกให้พ่อน่องไอซ์ื้อปลาหมึกมาให้เนาะทุกคนปลาหมึกเป็นแบบเป็นตัวนี่ทุกคนปลาหมึอกค่ะเนาะปลาหมึกหนวดน้องไอซ์อยากกินปลาหมึกพี่น้องก็ได้บอกให้พ่อน้องไอซ์ซื้อปลาหมึกมาเฮ็ดกินเนาะทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่าท่านเหตุยังสับเนาะขาแม่น้องไอมากเนาะทุกคนจ้องเสียเหตุเพราวจ้า,จาแม่น้องไอเสียเหตุยังกินเนาะทุกคนน้องไอก็ะยุเพื่อนถาเนาะแม่น้องไอไปสวนพี่นอ้องเดี๋ยวน้องไอก็สีรังไผ่ขาแม่เนาะทุกคนแม่กำลังเห็ดเนานะเจ้าไดีเด้อพี่น้องทุกคนเลยนี่ไม่ลอยอะกินบวบเอามือแพะกับผ้าอ้เนาะเจ้าเสียดพะกับผ้าอ้อมปะ กินข้ากินเจบนุเขากินไปกินอาหารทะเลอาหารอาหารทะเลหายยังมีสีมูอยู่นะทะเลกไปซีูมะ นี่สีหลองใไหมาน้ำใส่ป่ะบ่หนามันลอกเองอ๋อนๆนอนมัานไม่อ่เอาใส่นอนนอนสิฟัดกับผ้าใส่กับหมูนี่น้าไอ้ยาน้ำกระดิพอจับพอถือเลขพอจะซื้อไหมยดีนะพอได้นี่ทุกคน ตป่ามือเท่าไรแนนน้อง<ม>ตอนนี้ก็กำลังพัดพัดกระเผ่าหมูทะเลใช่อันนี้ใส่หนวดมะนั่บ่ใส่หนวดเป่ามือนั่มน้ำจะขึ้นนั่งกิน หนูมีสวัสดีพ่อแม่พี่นอ้นองมีย็ดเสากล้วยยัดดังได้ที่เลยใส่ปลาหมึกลังเลยเคยมาเคยกินหนูมีมาเคยกินพี่นอ้องเอ้ยเคยกินจะได้ตอนหนักกินเนี่เป็นเด็กบ้านนอก คนเลแล้วนะคุคนสวัสดีพี่น้องมาข้าแกน้กันพี่น้องอาหารสดีน้องมือนองแฟะสวัสดีไงสวัสดีพี่น้องมากินอาหารเจ็บแชะเนออาหารสีเจ็บแะเนอแฉะวะมากินอาหารไทยแ้เ็บแเป็นพี่น้องปลามื่อกินขาวแรกเป็นพี่น้องให้แฝดหลวกปลาเมือกับปัดกระเพาะ ใช like ่หละอีแม่ให้มากินกบข้งินนกันเสี่ยวับระเทาะข้าวห้ะไรกิน hey ่องด้กับ่วใช่ไหมกินตัวไหนตัง

เปนขาวแดงอาหารดีๆพี่น้องมาเลยพี่น้องมานี่เลยนนี้เนาะอืม่แบเหงหมเบ่พี่น้องอาหารแ

Chào thưa mm, nhỏ mẹ nha Chào thưa nội Đây phá cộng rồi con là thịt Mm-hmm. กินข้าวอาหารดีๆพี่น้องปลา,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 าเมือกผัดกะเพราผัดกะเพราปลาเมือกกับสีหมูผลกันไห้เนิ่มกินโอ้เบิด์ตแต่ทุกคนไนนอ้คนนึงเลือดตอนนี้เนีน่ยดูกินกินเบิร์ตเผู้มุกคนกินเก่งๆโมยิ้มแต่พี่น้องเอ้ยปลาเมือกโลนึงโมยิน้ม Tìm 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 phá tìm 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 พอคือก่อนพี่เนาะมึงมีเอฟซีมีเอฟซีใจดีมีเอฟซีใจดีสาสือกินเองพี่เนาะสารสื่อจงได้กินพี่เนาะเ้ยถแค่ว่าจนบนเท้จะได้กินหายเอฟซีขาหายได้แล้วมีเอฟซีใจดีเลยมีแต่เอฟซีมันอฟ เอฟซีเหมือนกำลังจใจทุกคนกินอากาศน้องไอ้กระซิมราลงถวยน้องทุกคนคลิปนี้กาคือที่จุบมึงซำนีนะพี่น้องจัง,ดงดได้กระยืดกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกับเป็นกำลังใจน้องไอ้ด้วยพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องลาไปด่างถวยก่อนเนาะ